รายการสถานีความคิดเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับบุคคลทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันสุวิญญานุ่นพันธ์ในรายการสถานีความคิด รายการที่เปลี่ยนมุมมองท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้น ท่านผู้ชมคะประเทศไทยเราเดิมก็เคยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะ และเราก็ได้ก้าวมาสู่ประเทศอุตสาหกรรม ในปัจจุบันค่ะ ประเทศไทยเราเนี่ยมีเกษตรกรน้อยลงทุกทีนะคะ แต่ในขณะที่โลกก็มีความต้องการอาหารมากขึ้น เราหวังว่าจะเป็นครัวของโลกค่ะ แต่เกษตรกรของเราก็ยังมีคงมีรายได้ที่จัดว่าน้อยเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นนะคะ ในปัจจุบันค่ะก็มีเกษตรรูปแบบใหม่เรียกว่า contract farming หรือเกษตรพันธสัญญาเกิดขึ้นมานะคะ ซึ่งมองผิวเผินก็อาจจะเป็นการดีค่ะ เพราะว่าเกษตรกรลงทุนไปแล้ว มีคนรับซื้อผลผลิตที่แน่นอน ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็จะดี แต่ว่านักวิชาการและเกษตรกรหลายๆคนนะคะกำลังส่งสัญญาณมาค่ะว่าให้ช่วยมาดูหน่อยเถอะค่ะว่าพันธสัญญาหรือสัญญาที่ทำระหว่างเกษตรกรกับบริษัทนั้นมีความเป็นธรรมหรือไม่นะคะ เกษตรกรเสียเปรียบหรือเปล่านะคะ ภาครัฐควรจะต้องเข้ามาใส่ใจในเรื่องนี้หรือยังนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปค้นพบความจริงในเรื่องนี้กันในช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เราเคยฝันกันว่า พลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันทั่วโลกได้ตระหนักถึงปัญหาภาวะโลกร้อนที่เกิดจากการใช้พลังงานกันอย่างฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะในโรงงานอุตสาหกรรม ดังนั้นการส่งเสริมการอนุรักษ์และประหยัดพลังงานในทุกๆหน่วยงาน จึงเป็นแนวทางที่ภาครัฐให้การสนับสนุน โดยเมื่อเร็วๆนี้กรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน ได้นำคณะผู้บริหาร และสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมถึงความสำเร็จด้านพลังงานของบริษัท เอฟ แอนด์ เอ็น Dairies ประเทศไทยจำกัด อีกหนึ่งองค์กรที่มุ่งเน้นการจัดการด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้แนวคิด การเป็นโรงงานสีเขียว ด้วยการลดการใช้พลังงานได้ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ บนปรัชญา สาม อาร์ Reduce Reuse และ Recycle ส่งผลให้ได้รับรางวัลเกียรติยศด้านพลังงานไทย Thailand Energy Award สองพันสิบสาม ประเภทโรงงานควบคุมดีเด่น และยังสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ จากเวทีการประกวด ASEAN Energy Award สองพันสิบสาม ประเภท Special Submission ได้อีกด้วย นับได้ว่าเป็นก้าวสำคัญของโรงงานอุตสาหกรรมไทย ในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงงานอื่นๆต่อไปในอนาคตค่ะ
ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของของเสีย เรื่องของพลังงาน ถ้าเราใช้พลังงานน้อย หรือว่าใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า ก็คือว่าเราปลดปล่อยแก๊สออกไปได้น้อย ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องของภาวะโลกร้อนก็จะน้อยลง
จริงๆแล้วการส่งเสริมเรื่องการใช้พลังงานอย่างประสิทธิภาพก็มีอยู่หลายมาตรการอยู่แล้ว การเชิดชูเกียรติที่เรียกว่า Thailand Energy Award เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะสร้างแรงจูงใจให้กับโรงงานที่สนใจ ที่มาดูแลเรื่องของการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าโรงงานไหน สามารถทำตรงนี้ได้รายจ่ายด้านพลังงานเขาก็ลดลงไป ในภาพของประเทศเองก็จะพบว่า เมื่อทุกๆโรงงานสามารถลดค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงานลงไปได้ คือลดการใช้ไปได้ ในภาพรวมของประเทศเองเนี่ย การใช้พลังงานก็ลดลงไปด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ท่านผู้ชมคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากดรวิโรจน์ ณ ระนอง ผู้อำนวยการวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์สาธารณสุข และการเกษตรสถาบัน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ เรารู้กันว่าประเทศไทยแต่ก่อนเนี่ยเราก็เป็นประเทศเกษตรกรรมใช่ไหมคะอาจารย์ แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเกษตรกรมีจำนวนน้อยลงน้อยลง แล้วก็ในขณะที่ผลผลิตทางด้านการเกษตรที่เป็นอาหารเราต้องการมากขึ้น ตรงนี้นี่มันจะมีการจัดสมดุลยังไงคะ เราควรจะเป็นอุตสาหกรรมมากกว่าเกษตรกรรมใช่ไหมคะอาจารย์
คือถ้าดูจากรายได้ของประเทศเรานะครับ รายได้ที่มาจากภาคเกษตร หมายถึงว่าเกษตรจริงๆ ยังไม่รวมอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับ จะตกประมาณล่าสุดคือตกประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของของผลผลิตรวมของประเทศหรือ จี ดี พี
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีคนอยู่ในภาคการเกษตรมากๆเนี่ย
ค่ะ
ก็หมายความว่า เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะถูกแบ่งมา
อืม
ในคนจำนวนมาก
อืม
ซึ่งก็หมายความว่าเกษตรกรเนี่ยโดยเฉลี่ยจะต้องจน
อืม จน
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในในทางโดยโดยหลักการแล้วเนี่ย
ค่ะ
การที่มีเกษตรกรลดลงเนี่ยเป็นเป็นเรื่องปกติของประเทศต่างๆนะครับ
อืม
ประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็มีเขาก็จะมี เอ่อ จี ดี พี เกษตรเนี่ยบางทีก็ สามเปอร์เซ็นต์ ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
จำนวนเกษตรกรเขาก็อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยจำนวนเอ่อคือรายได้จากเกษตรของเราสัดส่วนเราลดลงเยอะ
อืม
ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าส่วนรายได้จากส่วนอื่นเพิ่มขึ้นมากด้วย แต่ว่าจำนวนเกษตรกรเรายังค่อนข้างจะเยอะอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แปลว่าเราจนเกษตรกรเราจน
แปลว่าแปลว่าเกษตรกรทุกวันนี้ของเราค่อนข้างไปทางจน
อืม ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าอย่างนั้นผลผลิตการเกษตรของเรา และทำให้สัดส่วนรายได้ของเราน้อยเนี่ย เพราะอะไรคะ เพราะว่าผลผลิตของเราควรจะได้ราคาที่สูงกว่านี้ใช่ไหมคะ คือมันตกต่ำ ราคามันตกต่ำ
เออผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่าถ้าถ้าภาษาทางการคือผลิตภาพนะคือก็คือประสิทธิภาพการผลิตต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทั่วโลกในในช่วง
ค่ะ อืม ค่ะ
สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูราคาของสินค้าเกษตรนะอย่างเทียบกับว่าเป็นราคาถ้าปรับโดยอัตราเงินเฟ้อแล้วเนี่ย
ค่ะ
ราคามันมีแนวตกต่ำลงโดยธรรมชาติ
อืม อืม
นะฮะเอ่ออันนี้เนี่ยมันมันก็ส่วนหนึ่งมันก็ทำให้ ถ้าปล่อยไปแบบนั้นเนี่ยเกษตรกรจำนวนหนึ่งเขาก็จะเอ่อ อาจจะหันไปประกอบอาชีพอื่นทั้งทั้งว่าหันไปประกอบอาชีพทางการเกษตรด้านอื่นที่มีรายได้สูงขึ้น
อืม ค่ะ
หรือว่าหันไปทำงานอย่างอื่นนะฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งเอ่อซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะอย่างอย่างที่ที่เอ่อที่คุณบอกว่าเนี่ยจำนวนเกษตรกรของเราลดน้อยลงเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆนะแต่เรื่องเรื่องราคาเนี่ยมันมันเป็นเอ่อส่วนหนึ่งนี่เราจะดูแค่ราคาไม่ได้เพราะถ้าเราดูผลผลิตเนี่ย
ค่ะ ลดน้อยลง ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆแล้วผลผลิตต่อไร่เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมามากนะฮะ
อืม
คือผลผลิตต่อไร่ของเมืองไทยเนี่ยที่เราจะจะเห็นว่า เฉลี่ยแล้วมันต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่นเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเพราะว่าผลผลิตว่าเป็นว่าการผลิตพื้นที่การผลิตส่วนใหญ่ของเราอย่างเช่นพื้นที่ปลูกข้าวส่วนใหญ่ของเราเนี่ยอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
อาจจะรวมทั้งบางส่วนในภาคเหนือด้วยที่ที่ ที่ปลูกข้าวได้ปีละครั้งเดียวแล้วก็ไม่มีไม่มีชลประทาน
ค่ะ
นะแต่ว่าในภาคกลางเนี่ย
อืม
ถ้าคิดเป็นข้าวข้าวที่แบบข้าวเปียกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้เกินตันหนึ่งต่อไร่ทั้งนั้นนะ
ค่ะ อืมขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศอะไรอย่างเงี้ยด้วย
หรือถ้าคิดว่าเป็น ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของน้ำมากกว่า
เรื่องน้ำ
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้กันทั่วโลกว่ายังไงเกษตรกร รายได้จากการเกษตรก็จะไม่ใช่รายได้หลักส่วนใหญ่
ครับ
มันจะเป็นเทรนด์อย่างนี้ เพียงแต่เราก็ต้องดูว่าสัดส่วนการผลิตของเราได้แค่ไหน
ครับ
ค่ะ และในเกษตรกรในสมัยใหม่ ตอนนี้เราเริ่มได้ยินคำว่า Contract Farming หรือเกษตรพันธสัญญามากขึ้น มันเป็นยังไงคะอาจารย์ มันเป็นเทรนด์ของยุคสมัยที่ต้องเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะ
มัน สอง ส่วนนะครับ ก็คือว่า เอ่อ ส่วนหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินมากก็อย่างเช่นว่า
อืม
ก็อย่างเรื่องของอ้อยนะครับ
ค่ะ
อ้อยเนี่ยชัดเจนเลยว่า ถ้าคุณผลิตออกมาเนี่ย ถ้าไม่ขายให้โรงงาน
อืม
ก็อ้อยนั้นก็ไปทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
นะ ไปทำอ้อยควั่นก็ยังไม่ได้เลย เพราะว่าอันนั้นน่ะจะแข็งแบบ
<chuckles>
แบบเคี้ยวแล้วฟันหักนะครับ
อืมอืม
ส่วนโรงงานเองเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีโรงงานมาแล้วไม่มีอ้อยเข้าเนี่ยก็
ค่ะ อืม
ก็ ก็กลายเป็นเศษเหล็ก
ค่ะ
นะ อันนั้นก็เป็นตัวอย่างว่ามัน
อืม
มันก็ทำให้บัง โดยลักษณะของมันก็บังคับว่ามันต้องมีการ
อืม
ทำสัญญงสัญญาตกลงซื้อขายกันนะครับ
ค่ะ อันนั้นคือรูปแบบ
ส่วน
Contract Farming เหมือนกัน
อันอันนั้นคือรูปแบบ เอ่อ แต่ แต่คนก็อาจจะไม่ค่อยได้เรียกอันนั้นว่า
ใช่ๆ
Contract Farming เท่าไร
ค่ะ
Contract Farming ที่เราได้ยินกันเนี่ย ก็มักจะเป็น เอ่อ มักจะอยู่ในภาคปศุสัตว์นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ มักจะมีการลงทุนที่สูงนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ย อย่างน้อยก็คือประมาณแถว ๆ ล้านบาทนะครับ หรือว่าล้านบาทขึ้นไป
อืม อืม
ซึ่ง ซึ่งอันนั้นเนี่ย เอ่อ เกษตรกรเองถ้าจะให้ไปลงทุนเนี่ย เขาก็อาจจะไม่อยากลงทุน
ค่ะ อืม
ถ้า ถ้าไม่มีหลักประกันที่ดีพอสมควรนะเพราะฉะนั้นบริษัทเองก็จะพยายามมา
ค่ะ
offer ว่า เอ่อ เช่นว่าจะมีสัญญาการ
อืม
รับสัญญาว่าจะต้องรับซื้อแน่นอน บางทีก็ บางทีก็มีการกำหนดราคาล่วงหน้า หรือว่าจะ หรือว่าจะ จะ จะไม่กำหนดราคาก็แล้วแต่ แต่จะเป็น จะเป็นสัญญาที่ ที่มีหลักประกันว่ารับซื้อ
ค่ะ
ก็ ก็ทำให้จูงใจให้เกษตรกรไปลงทุนตรงนั้น
ค่ะ
ก็ในแง่หนึ่งก็ถือว่าเป็นการเฉลี่ยความเสี่ยงกันในระดับหนึ่งครับ
อืม ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเกษตรพันธสัญญาหรือ Contract Farming นิยามของมันก็คือการที่จะทำการเกษตรปศุสัตว์หรือว่าเกษตรกรรมอะไรก็ตามที่มีสัญญาชัดเจนระหว่างผู้ซื้อกับ
ครับ
ผู้ขาย
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับถ้า ถ้าเปรียบเทียบก็คือว่าเนี่ย อย่างชาวนาตอนจะปลูกข้าวเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าจะขายให้ใคร
ค่ะ
ใช่ไหม แต่กรณีของ Contract Farming เนี่ย
อืม
เอ่อ ก็มักจะมีสัญญาที่แบบอย่างน้อยก็อาจจะมีสัญญาว่าจะขาย เอ่อ ถึงเวลาแล้วจะรับซื้ออะไรพวกนี้
อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้ว เอ่อ Contract Farming หรือเกษตรพันธสัญญาเนี่ยมักจะทำในอะไรบ้างคะ กิจการประเภทไหนบ้างคะอาจารย์ เกษตรประเภทไหน
ส่วนใหญ่ก็เป็นกิจการที่อย่าง อย่างที่ยกตัวอย่างว่า
ปศุสัตว์
อย่างส่วนใหญ่เป็น เป็นกิจกรรมที่ต้องลงทุนสูงพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็
เลี้ยงไก่
อ่า ก็ ก็ ก็เลี้ยงไก่ เพราะว่ามันจะมีเรื่องโรงเรือน
ค่ะ
มีเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูอะไรอ่า
อืม
หรืออย่าง อย่าง เอ่อ กิจกรรมที่มันต้องมีการ อย่างเช่น เมื่อกี้บอกว่า อย่างอ้อยเนี่ยก็ต้องมีการ
ค่ะ
เอ่อ มันต้องมีช่องทางการขายที่ชัดเจน
ค่ะ
อย่าง เอ่อ อย่างวัวนมเราก็จะเห็นว่าวัวนมเนี่ย ถ้ารีดนมมาแล้ว นมค้างทิ้งไว้เป็น เอ่อ วันสองวันเนี่ย
อืม
มันก็จะเสียใช่ไหมกิจกรรมพวกนี้เนี่ยมันก็จะทำให้มีลักษณะที่
ค่ะ
ที่มันเป็น จะต้องมีสัญญงสัญญา แต่สัญญาทำกับใครนี่ไม่แน่นะฮะ
อืม
อย่างวัวนมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหลายๆที่ก็
ค่ะ
ก็จะดำเนินการกันในรูปเกษตรกร เอ๊ยไม่ใช่สหกรณ์ครับ
ค่ะ สหกรณ์
แต่ แต่ว่าลักษณะมันก็คล้ายๆกันตรงที่ว่ามัน มันก็จะมีสัญญิงสัญญากันไว้ว่าพอผลิตแล้วจะส่งให้ใคร
อืม อื ฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาดูกันให้แน่นอนว่า contract farming หรือเกษตรพันธสัญญาเนี่ยควรจะต้องระวังอะไรบ้างสำหรับเกษตรกรนะคะ และใครที่จะเป็นคนที่จะมาไกล่เกลี่ยในเรื่องนี้หรือช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาสนทนากับอาจารย์ต่อค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เราเคยฝันกันว่า พลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
อาจารย์คะเมื่อกี้ที่เราเบรกที่แล้วที่เราคุยกันไว้ว่าเออบางทีถ้าสมมติว่าเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นมากระทันหันเนี่ยเกษตรกรอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบต่างๆเนี่ยนอกจากเรื่องการเสียเปรียบทางเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยในเรื่องอื่นๆอย่างเช่น contract farming เนี่ยจะทำให้เกิดการตัดต่อ จี เอ็ม โอ ทำให้มีการใช้สารเคมีมากเกินไปหรือทำให้สิ่งแวดล้อมมันแย่ลงจริงไหมคะอาจารย์
ผมผมผมขอกลับไปประเด็นเมื่อตะกี้ก่อนนะครับผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญอันหนึ่ง
ได้ค่ะ
เอ่อคือผมคิดว่ามันการความไม่ที่บอกว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็ต้องคำนึงด้วยว่าโดยโดยธรรมชาติของสัญญา
อืม
อย่างเช่นว่าเอ่อเกษตรกรจะต้องไปกู้เงินมาสร้างโรงเรือนซึ่งโรงเรือนเนี่ยก็ผมคิดว่าทุกฝ่ายก็
ค่ะ อืม
ก็ก็เห็นตรงกันว่ามันจะไม่ได้ใช้กันปีเดียวนะมันจะใช้กันเป็นสิบปี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ว่าสัญญาในที่ทำเนี่ยเป็นสัญญาปีต่อปี
อืม ค่ะ
นะผมคิดว่าโดยโดยธรรมชาติพวกนี้เป็นเป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่ามันคือลักษณะของสัญญาที่ทำอยู่เนี่ย
อืม อืม อืม
มันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้เกิดการเฉลี่ยความเสี่ยงที่ดีตั้งแต่ต้นแล้วก็
คือมันไม่เป็นธรรมสำหรับไม่เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะหมายถึงว่าอาจารย์มองว่าเกษตรกรเสียเปรียบ
คือคำว่าเป็นธรรมไม่เป็นธรรมมันเนี่ยพูดยากสมมติว่าสมมติว่าเราจะให้เกษตรกรรับภาระความเสี่ยงมากหน่อยเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้ผลตอบแทนเขาดี
อืม
มากๆเนี่ยอันนั้นเขาเขาก็อาจจะพร้อมที่จะรับนะครับแต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าในในสถานการณ์ปกติที่ว่าจะเฉลี่ยความเสี่ยงกันเนี่ย
ก็จะดีกว่า ค่ะ อืม ค่ะ
ผมคิดว่ามันมันก็ควรจะเป็นสัญญาที่อาจจะผลตอบแทนพอสมควรซึ่งซึ่งผมคิดว่าทุกวันนี้มันก็เป็นแบบนี้นะคือผลตอบแทนพอสมควรแต่ว่าความเสี่ยงก็ต้อง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คือถ้าลงทุนระยะยาวก็ต้องเฉลี่ยกันก็ควรจะต้องมีมาตรการที่เฉลี่ยกันในระยะยาวด้วย
ก็ต้องพอสมควรเหมือนกัน <chuckles> อืม
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันมีตัวอย่างที่ดีนะฮะว่า
ค่ะ
contract farming ของเราเนี่ยมีมันมันไม่ได้มีแค่พวกนี้นะอย่างเช่นว่าพวกถั่วและญี่ปุ่นที่บริษัทญี่ปุ่นมาทำกับเรา
ค่ะ
นะหรือว่าพวกกล้วยทางที่ทางสหกรณ์แถวแถวราชบุรีหรือแถวแถว แถวไม่แน่ใจราชบุรีหรือประจวบคีรีขันธ์แถวนั้นนะฮะที่ที่บริษัทญี่ปุ่นมาทำกับเราเนี่ยเขาเขาจะมีลักษณะที่ว่าถ้ามันมีอะไรมีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่ทำให้
ค่ะ อืม
เกษตรกรเกิดปัญหาเนี่ยบริษัทก็ไอ้ทางทางคู่สัญญาเนี่ยเขาก็จะร่วมร่วมเฉลี่ยความเสี่ยงอาจจะมีการจ่ายเงินเพิ่มอะไรต่ออะไรต่างๆนี้
อืม อืม ค่ะ
นะแต่ว่าของเราเนี่ยของเราที่ทำกันเองเนี่ย
อืม
มันก็มีการเขียนสัญญา
ค่ะ
ซึ่งสัญญาอันนี้เนี่ยเอ่อเอ่อผมคิดว่าฝั่งภาครัฐเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาดูแลเอ่อเท่าที่ควรอย่างเช่นว่าควรจะให้มีสัญญากลางสัญญามาตรฐานชุดหนึ่งที่ว่าลักษณะการเฉลี่ยความเสี่ยงอย่างน้อยจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้คือให้มันมีลักษณะที่คล้ายๆกับเป็นการลงทุนร่วมกัน
อืม อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
มากกว่าการที่แบบเหมือนกับว่าเป็นสัญญาที่ จ้างเลี้ยง
ค่ะ
โดยที่สัญญาจ้างก็คือ คือบริษัทอาจจะให้พันธุ์ให้
อืม
ให้อาหารให้อะไรมานะแต่แต่ว่าพอความเสี่ยงตรงพอส่งแล้วก็เกษตรกรก็คืนมาเป็น
อือฮึ ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์แต่ว่าพอพอมันมีปัญหาระหว่างทางเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าแบบคือความเสี่ยงตรงนี้เกษตรกรก็ก็รับไปแล้ว
อืม อืม ก็ต้องรับไป
คือบริษัทก็มีความเสี่ยงนะการที่แบบเขาต้องมีเอ่อ
ค่ะ ต้องรับซื้อ
เอ่อรวมทั้งว่าต้องเอาอาหารเอาพันธุ์เอาอะไรมาให้ก่อนอะไรพวกนี้เขาก็มีความเสี่ยงเขาเหมือนกันแต่ว่ามันก็กลายเป็นว่าผมคิดว่าการ
ค่ะ ค่ะ
เฉลี่ยความเสี่ยงเนี่ยมันมันยังไม่ดีพอ
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งถ้าทำให้มันทำให้มันดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่าตรงตรงนี้มันก็มันก็จะช่วยได้
อืม ค่ะ เป็นเพราะว่า เอ่อ เกษตรกรเราอาจจะไม่มีความรู้ ดีหรือดูสัญญาดี หรือว่าบางประเด็นอาจจะคิดไม่ถึง โดย โดยต้องเซ็นสัญญาแบบนั้น หรือว่ามันก็เป็น มันก็เป็นข้อปกติที่ชาวบ้านกับบริษัทจะความรู้ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะอาจารย์
คือผมคิดว่าอันอันนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีว่าก็คือว่าเอ่อคือเกษตรกรซึ่งซึ่งอันนี้ก็ก็ไม่ใช่เกษตรกรแบบรายเล็กรายน้อยนะอย่างที่บอกว่าเอ่อ
ค่ะ ก็ต้องมีความรู้มีเงินทุนพอสมควร
ก็คือมีเงินทุนพอสมควรแล้วก็ถ้าถ้าถ้าจะเห็นว่าเวลามีกรณีพิพาทเนี่ย
ค่ะ
บางทีเกษตรกรก็เรียกร้องเงินจากบริษัทว่าเป็นตัวเลขยี่สิบล้านห้าสิบล้านอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็จะเห็นว่ามันคือคือไม่ไม่ใช่เกษตรกรที่แบบ
อืม อืมที่ไม่ใช่ตาสีตาสาทั่วไป
ไม่มีความ ไม่ใช่ ทำนองนั้นนะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะต้อง
ค่ะ
ทำสัญญากับบริษัทซึ่งก็เป็นไม่ใช่บริษัทธรรมดาเหมือนกันส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทแบบระดับพันล้าน
อืม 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 ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ยบริษัทเนี่ยก็คงจะมีนักกฎหมายมีอะไรที่ที่
อืม พร้อมกว่าไหมคะ
ที่พร้อมกว่า
ค่ะ อาจารย์คะ แล้วมันถึงจุดหนึ่งหรือยังคะที่รัฐบาลจะเห็นปัญหานี้และเข้ามาจัดการตรงนี้ หรือว่ามันยังไม่เกิดเคสนั้นพอที่จะให้ความสนใจกับเรื่องนี้คะ
ผมผมก็คิดว่ามันมันก็เอ่อที่เราได้เห็นข้อร้องเรียนต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็สะท้อนว่ามันมันมีปัญหา
อืม
เกิดขึ้นจริงนะฮะ
ค่ะ
เอ่อปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยก็ก็ก็คือจะโทษบริษัททั้งหมดก็ไม่ได้แต่แต่ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเนี่ยเอ่อในกรณีที่มันไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ก็เกิดก็เกิดปัญหากับเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ
หรือบางกรณีเนี่ยก็ก็เกษตรกรก็ก็บอกว่าหรืออ้างว่าบริษัทเนี่ย เวลาไปชวนเขามาร่วมเนี่ยก็ก็โฆษณาแต่ข้อดีโฆษณาแต่ข้อดีนะการการคิดประมาณการรายได้ต่างๆเนี่ย
พูดอีกอย่างหนึ่ง <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณโดยใช้ข้อสมมุติที่แบบ
ที่ดี
ที่ดีหมดนะ
อืม สวยหรู
ซึ่งซึ่งซึ่งผมคิดว่าเหตุการณ์ประเภทนี้มันมันก็มันก็คงจะเกิดขึ้นจริงนะก็คือมันก็เหมือนกับการซื้อขายของหลายๆอย่างนะฝ่ายแต่ละฝ่ายก็จะพยายามโฆษณา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าการ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนว่าเราก็มีองค์กรที่คุ้มครองผู้บริโภคอันนี้เราก็คงมีองค์กรที่คล้ายๆกันที่ว่ามาช่วยดูแลว่า
ค่ะ อืม
มีสัญญากลางสัญญามาตรฐานที่เป็นธรรมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยในภาคปฏิบัติเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ก็อาจจะต้องมีการ อย่างเช่นว่าไม่ไม่ให้เกิดกรณีที่แบบ พยายามจะพยายามจะจะจะขาย
อืม
คือพยายามจะจูงใจเกษตรกรมากโดยให้ข้อมูลไม่ครบอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมถึงว่ามันต้องมีองค์กรทั้งทั้งที่มีความรู้ด้านกฎหมายแล้วก็อาจจะต้องมีคนที่แบบไป มีเจ้าหน้าที่ที่พอไปดู ตามไปดู
ค่ะ
เป็นเป็นเคสเคสตามพื้นที่ด้วย
อาจารย์คะ มันจะถึงจุดว่า เอ่อ จะมีเกษตรกร เหมือนกับว่ามีการแข่งขันกัน อย่างเช่นบริษัทเลี้ยงไก่เหมือนกันแข่งขันกันให้ผลประโยชน์ต่อเกษตรกร
ครับ
ไม่ว่าจะราคารับซื้อหรือว่า
อันอันนั้นทุกทุกทุกวันนี้ก็มีนะบริษัทเลี้ยงไก่นี่มีเป็นเป็นเกือบเป็นเกือบสิบบริษัทใหญ่นะ
ค่ะ ถ้าแข่งขันกันแบบนี้ สัญญาของแต่ละบริษัทจะไม่แข่งขันกันเฉลี่ยความเสี่ยงเลยเหรอคะอาจารย์
ผมคิดว่าคือมันมีการแข่งขันกันในระดับหนึ่งแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเกษตรกรจำนวนมากของเราเนี่ยนะฮะรวมทั้งเกษตรกรที่บอกว่ามีฐานะที่แบบดีขึ้นมาหน่อยแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ก็ยังก็ยังอยู่ใน ก็ยังเป็นคนกลุ่มที่มีรายได้ไม่สูงนักเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของประเทศอย่างที่เรียนว่าเรามีรายได้เกษตรกรไม่มากแล้วมีคนจำนวนมากเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เอ่อพอเฉลี่ยออกมาแล้วแต่ละคนก็มีรายได้ไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลามีการให้แรงจูงใจที่ดีพอสมควรนะฮะ
อืม
อย่างเช่นว่าในยามปกติเนี่ยเอ่อกลุ่มเกษตรกรที่ที่อยู่ในพันธสัญญาเนี่ยมีรายได้ผมคิดว่าดีกว่าเกษตรกรทั่วไปนะฮะ
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างว่าเวลากรณีไก่ไข่ไข่ไก่เนี่ย
อืม
นะฮะเขาก็จะขาย จะขายได้ราคาในสัญญาซึ่งอาจจะสูงกว่าท้องตลาด
อืม
นิดหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วถ้าไม่ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงเนี่ย
อืม อืม
กลุ่มเกษตรกรพวกนี้ก็จะพอใจพอสมควร
ค่ะ
นะ เกษตรพันธสัญญาถึงอยู่มาได้
อืม ค่ะ
นะ ผมก็เคยเคยลองเคยลองบวกลบคูณหารดูเขาก็มีรายได้ดีกว่าเกษตรกรทั่วไปเล็กน้อยเพียงแต่ว่ารายได้ดีส่วนนี้ก็มาจากว่าการที่เขาจะต้องไปลงทุนในระยะยาว
อืม ค่ะ อืม อืม
ซึ่งถ้ามันดีมันก็ดีไปแต่ว่าถ้าพอมันมีปัญหาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าสัญญาต่างๆเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้มาคุ้มครองเขาดีพอ
ค่ะ อืม ค่ะ เกษตรกรสักกี่เปอร์เซ็นต์คะอาจารย์ที่อยู่ในระบบ Contract Farming ค่ะ
เอ่อ เราไม่มีตัวเลขที่แน่นอนซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่เอ่อเป็นปัญหาอันหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยไม่มากนะที่ไม่มากก็อย่างที่เรียนไปว่าการลงทุนโดยเฉลี่ยเนี่ยเราพูดกันถึง
ค่ะ
เอ่อล้านบาทขึ้นไปนะฮะเอ่อมันก็อย่างต่ำก็
ค่ะ
เจ็ดแปดแสน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมันก็ไม่ใช่ว่าเกษตรกรเอ่อทุกรายพร้อมที่จะลงทุนหรือว่า
อืม ค่ะ
ถ้าอยากจะลงทุนก็ไม่ใช่ว่าจะกู้ได้อะไรพวกนี้เนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นมันมันก็เอ่อจำนวนจริงๆเนี่ยก็ก็ก็ ก็ยังไม่ได้เยอะคือคือยังไม่ได้เป็นเกษตรกรส่วนใหญ่
ค่ะ
หรือว่าผลผลิตจาก Contract Farming เนี่ยก็ไม่ได้เป็นผลผลิตส่วนใหญ่ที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 ่หลายคนเชื่อกันนะฮะ
อืม อืม
แต่ว่าแต่ว่าผมก็คิดว่า เอ่อ มันมันก็เป็นอะไรที่มันจะยังอยู่คือมันจะ มันจะไม่ไปไหนนะอย่างเช่นที่บอกว่าเลี้ยงไก่เนี่ยเดิมอาจจะมีบริษัท
ค่ะ
หนึ่งบริษัทสองบริษัททำเดี๋ยวนี้มันก็ไปเป็นประมาณเป็นสิบอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นมันมันก็เป็นอะไรที่มันจะอยู่แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็รัฐบาล
อืม ค่ะ อืม
ก็ควรจะต้องไป
ไปดูแล
ดูครับเพราะเพราะมันเป็นมันจะอยู่ในในระยะยาว
ค่ะ อาจารย์มองว่าถ้าสมมติเราปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมแบบนี้โดยที่ไม่มีใครเข้าไปดูแลเนี่ย ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ คือระบบ Contract Farming มันจะ มันจะทำให้เราเป็นยังไงไหมคะ
มันก็จะมีสถานการณ์แบบที่บอกว่าเออ คนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เอ่อล้มเหลวแล้วออกจากระบบ
ค่ะ
นะคนเหล่านี้ก็มีหนี้สิน
อืม
นะ พอผ่านไปเรื่อยๆจำนวนคนแบบนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าการที่เอ่อเกษตรกรมีจำนวนลดน้อยลงเนี่ย
ค่ะ
คือลดน้อยลงโดยธรรมชาติที่เขาคิดว่าไปทำอย่างอื่นแล้วได้ ผลตอบแทนดีกว่าเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราไม่อยากให้เกษตรกรลดน้อยลงโดยวิธีนี้นะที่ว่าเอ่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อ บางส่วนเข้ามาแล้วอาจจะไม่ได้รับการดูแล
อืม
หรือได้รับการคุ้มครองจากสัญญาที่ดีพอแล้วเสร็จแล้วก็ต้องล้มหายตายจากไปเลยวิธีนี้พร้อมกับหนี้สิน
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จริงๆก็ควรจะได้ประโยชน์ทุกฝ่าย แล้วควรจะรับความเสี่ยงเท่าเทียมกัน คือ คือให้มันเป็นธรรม
ก็ก็
มากกว่านี้หน่อย
ครับก็ก็ ครับ ก็คือ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นรัฐบาลก็จะได้เปรียบด้วยนะคะอาจารย์ เพราะว่าเราไม่ต้องมาประกันราคาอะไรกันให้ ถ้าเขามีสัญญาต่อกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะก็ต้องขอบพระคุณค่ะ ดรวิโรจน์ ณ ระนอง ผู้อำนวยการวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขและการเกษตรสถาบัน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการสถานีความคิดหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสุวิญญานุ่นพันธ์ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ